ผมจะใช้กับตัว 60B ก็เอาตัว strip ใส่เข้าไป อย่างที่เห็นเลยอันนี้คือมีแล้วก็อันนี้คือไม่มีไฟมุม top สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี softbox หนึ่งตัวที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น softbox แบบทรงยาวนะหรือว่าเรียกว่า strip ตัวนี้จะเอาไว้ใช้ทำอะไรเพื่อนๆอาจจะสงสัย แน่นอนเลยครับหลักๆ ทุกๆคลิปเลยที่เห็นแสงที่ผมจัดใน Home Studio แบบนี้นะครับ คือผมใช้ softbox ทรงยาวเนี่ยเอาไว้เป็นมุม top เพื่อเปิดรายละเอียดด้านบน แต่หลักๆเลยที่ผมเอาขึ้นไปไว้มุม top ครับ เวลาผมถ่ายพวก pack shot หรือว่า unbox ต่างๆเนี่ยผมก็จะได้แสงที่มันลงมาตรงๆครับ เพราะถ้าเกิดมีไฟ key light อย่างเดียวแล้วเราไม่มีไฟมุม top ครับ เวลาผมใช้กล้องมุม top เนี่ยมันจะแสงเข้ามาฝั่งเดียวแล้วก็เงาจะเยอะครับ ผมเลยใช้ตัวนี้เข้ามาเปิดรายละเอียดแสงจากด้านบนครับ เวลาผมใช้กล้องมุม top ปุ๊บรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่อยู่บนตัว product หรือว่าสินค้าหรือว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆอยากรีวิว มันจะ ขึ้นมาแบบสว่างแล้วก็เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ กับตัว Softbox Strip ตัวนี้ แล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยถ้าเกิดผมใช้มุม top แล้วใช้ softbox ทรงกลมหรือว่า lantern นะครับ คือจุดประสงค์หลักของผมเนี่ยไม่อยากให้แสงไปกระทบกับฉากหลัง อยากให้ฉากหลังเนี่ยปล่อยมืดๆแบบนี้ แล้วก็เติมไฟสีเข้าไปแบบนี้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้เป็น strip เพราะว่า strip เนี่ยมันมีช่วงความกว้างเนี่ยที่แคบนะครับ แต่ว่ามันยาว พอมันยาวเนี่ยมันเข้ากับรูปทรงของโต๊ะพอดีเลย พอมันเข้ากับรูปทรงของโต๊ะนะครับ มันก็จะทำให้แสงเนี่ยอยู่ในบริเวณโต๊ะเรานะครับ มันจะไม่สะท้อนไปข้างหน้าหรือว่ากระจายไปข้างหลังนะแล้วก็ strip ตัวนี้ต้องบอกก่อนในชุดเนี่ยครับผมแกะมาใช้นานแล้ว แต่ว่าวันนี้จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,390 บาท เราก็จะได้ตัว mount Bowens แบบนี้มาที่อยู่ในชุดนะครับ mount Bowens ตัวแผ่น soft แสง ก้านแบบนี้ครับ เป็นก้านแบบตั้งโครงนะครับ มีมาให้ 4 ก้าน แล้วก็ตัวล่มตัวนี้เป็นผ้าสีดำข้างในก็จะเป็นสีเงิน แต่ถ้าเกิดจะให้ดีขึ้น อยากให้แสงมันอยู่ในบริเวณโต๊ะอย่างเดียว ไม่อยากให้มันกระจายเยอะนะครับ เราจะมีตัวนี้เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับกิจตารางตัวนี้เป็นขนาดที่ใช้กับตัวนี้พอดีเลย ไอตัว strip ตัวนี้ขนาดของเขาก็คือ 140 คูณ 30 นะครับ ความยาว 140 ความกว้าง 30 เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อกิจเราก็ต้องเลือกซื้อให้มันเป็นขนาดเดียวกันก็คือ 140 30 นะครับ แบบนี้ตัวนี้ 800 บาทนะครับสำหรับกิจช่องตารางเนี่ยหน้าที่หลักๆสำคัญเลยไอ้ตัวกิจตารางเนี่ยไม่ทำให้แสงมันกระจายหรือว่าบานออกไปโดนจุดที่เราไม่ต้องการ แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะขาวๆสว่างๆเลย ก็ไม่ต้องใส่กิจก็ได้นะครับสำหรับช่องตารางตัวนี้ เวลาเพื่อนๆซื้อมานะครับ ก็มันจะแยกประกอบมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบไม่ยาก เราเอาอุปกรณ์แยกออกมาก่อนนะก็จะมีเสา มีตูดเมาส์ แล้วก็ผ้า soft ตูดเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์แบบ Bowens Mount นะอันดับแรกเลยครับ เรากางผ้าออกมาติ๊บผ้ามันจะยาวแบบนี้นะแล้วก็เราเอาก้านตรงนี้นะครับ สอดเข้าไป เราสอดเข้าไปที่ก้านตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตรงปลาย มันจะมีช่องให้เราใส่แบบนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับปุ๊บมันจะมี2อัน แล้วก็สอดเข้าไปครับ ที่ตรงนี้ ปุ๊บเรียบร้อย เราจะใส่ให้ครบทั้ง4อันก่อนก็ได้ แล้วเราค่อยมาใส่ที่ตัวเมาส์นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมทำการใส่ตัวเสาเนี่ยไปครบแล้วนะครับ ทั้งหมด4เสา คราวนี้เราจะมาใส่ที่ตัวเมาส์กันนะเราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ ปึ๊บ แล้วคราวนี้ผมก็จะมาใส่อีกฝั่งหนึ่ง ผมจะไม่ใส่ข้างเดียวกันก่อนนะครับ ผมจะมาใส่อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้แล้วก็เริ่มไล่ไปทีละเสาเลยครับ เราก็เอาใส่ไป พอใส่ไปแล้วนะครับ มันจะเป็นรูปทรงประมาณนี้ ก็คือค้ำไว้ทั้ง4มุมทั้ง4ปลายก่อนสอดเข้าไปในร่องมันนะครับ พอสอดเข้าไปในร่องเนี่ย มันก็จะแค่เอาเหล็กตัวนี้ครับ มายัดใส่รูให้ครบทั้ง4มุม แล้วพอเรายัดครบ4มุมเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมยาวแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มันจะมีตัวตีนตุ๊กแก เราก็ปิดผ้าไปเลยครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมกว้างให้ดูด้วยตอนที่ติดตั้ง โอเค เมื่อเราได้ตัว softbox เสร็จเรียบร้อยนะ ผมจะใช้กับตัว 60B ว่าไฟ 60B ตัวนี้มันมีก้านตัวนี้ครับ ก้านขาที่สามารถ ติดตั้งมุม top ได้แบบนี้ ผมก็จะติดไว้ประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวแปลงเมาส์จากเมาส์เล็กเป็นเมาส์ Bowens Mount นะครับ ตัวที่ผมใช้ขาตัวนี้จะเป็นขาแบบ C stand นะครับ นี่เลยจะเป็นขาแบบ C stand แบบนี้ แล้วผมก็จะติดตั้งตัวไฟเนี่ยเข้าไปแบบนี้เลยครับ แล้วคราวนี้เราก็เอาตัว strip นะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับโอเคอันนี้ผมก็ติดตั้งตัวไฟ 60B นะครับแล้วก็ตัว strip เข้าไปที่ไฟเรียบร้อยเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองเปิดแบบไม่ใส่ soft ก่อนว่าแสงที่พุ่งลงมาเนี่ยครับมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะใช้ตัวรีโมท RC1 ตัวนี้ของ Nanlite เนี่ยเป็นตัวควบคุมไฟ Forza 60 เพราะว่าพอมันไปอยู่มุม top แล้วนะครับมันก็จะขึ้นไปค่อนข้างที่จะปรับยากอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยคือผมต้องปีนโต๊ะขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีรีโมทนะครับ Control RC1 ตัวนี้ที่ใช้กับไฟ Nanlite เราก็สามารถที่จะควบคุมได้เลยเดี๋ยวเราจะขยับขึ้นมานะครับแล้วก็ให้มันอยู่ในท่าที่ผมไว้ใช้ถ่ายรีวิวโดยเฉพาะเลยนะเป็นตำแหน่งที่ผมใช้จัดไฟจริงเลยนะมาเลยครับถ้าเกิดเป็นแสงที่ผมไม่ได้มีไฟมุม top เห็นไหมครับว่าตัวหมวกสีดำของผมเนี่ยมันโดนกลืนไปกับฉากหลังที่มันเป็นสีดำซึ่งผมชอบฉากสีดำเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเข้ามาแก้ปัญหาครับ อันนี้ผมเปิดอยู่ประมาณ 30% นะครับไฟที่ส่องลงมา แล้วสังเกตดูครับแสงตอนนี้มันจะกระจายบริเวณรอบโต๊ะนะครับยังมีแสงลอดไปอยู่แล้วคราวนี้ผมจะใส่แผ่น soft เข้าไปเพื่อทำให้ตัวแสงนะครับจากแข็งๆแบบนี้ให้มันนุ่มนวลลงนะแต่เราก็ต้องเปิดไฟแรงขึ้นด้วย มาโอเคต่อปีนโต๊ะต่อครับคราวนี้ เราจะใส่แผ่น soft เข้าไปถ้าเกิดใครจะใส่ช่องกริดตารางนะครับก็ใส่แผ่น soft เนี่ยลึกเข้าไปนิดนึง เรียบร้อย คราวนี้แสงที่ได้มาก็จะ soft ลงแต่ว่าเราต้องเปิดไฟแรงขึ้นเพราะว่ามันมีตัวมากั้นแสงทำให้ไฟนุ่มนะครับแสงที่ได้นะครับก็จะนุ่มนวลลงนี่อย่างที่เห็นเลยอันนี้คือมีครับแล้วก็อันนี้คือไม่มีไฟมุม top เห็นไหมมันจะมืดไปเลย มืดไปเลยนะครับพอเรามีไฟมุม top ขึ้นมาปุ๊บ แสงดูนุ่มนวลนะครับแต่ว่าคราวนี้แสงถ้าเกิดผมสังเกตจากด้านหน้ากับด้านหลังนะครับคือแสงเนี่ยมันยังส่องไปกระทบโดนอยู่เพราะฉะนั้นผมจะยอมเสียตังค์อีก800 บาทเพื่อซื้อช่องตารางนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยควบคุมแสงไม่ให้แสงเนี่ยมันบานหรือว่ากระจายออกไปในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการตอนนี้มันกระจายไปถึงหน้าตัวกล้องที่ผมตั้งไว้กับตัวฉากหลังที่ผมตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวนี้เพื่อบีบลำแสงไม่ให้มันบานให้มันอยู่แค่ตรงช่วงโต๊ะเนี่ยอยู่แค่ตรงเนี้ยมาเราใส่กิจกันเลยไม่รอช้านะครับ ปุ๊บปีนอีกแล้ว <laughs> ช่องตารางกริดเนี่ยเราก็ใส่เหมือนกับ ตัว แผ่น soft เลยครับ แปะเข้าไป เห็นไหมแสงจากที่เคยบานสว่าง มากไปถึงฉากหลังเนี่ย มันก็จะโดนบีบมา ตอนนี้ผมได้ใส่ตัว grid นะครับเข้าไปที่ Softbox Strip 140x30 เรียบร้อยครับ แสงนะครับจากที่เคยกว้าง เวลามันส่องลงมาแบบนี้ปุ๊บมันจะกว้างออกมาแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่มี grid แสงมันจะกว้างออกมาแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเรามีช่องตารางแบบนี้ครับ แสงมันจะโดนบีบให้พุ่งตรงลงมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่จะจำกัดแสงให้อยู่บริเวณที่เราต้องการจริงๆเนี่ยไม่อยากให้แสงมันกระจายกว้างมากเกินไปเนี่ยก็ใส่ตัว grid นี้เข้าไปนะครับ มันจะช่วยได้ อันนี้คือชุดที่ผมไว้ใช้ทำรีวิวทุกคลิปเลยนะครับ จะเป็นเซตนี้เลยมีไฟ key light ก็คือตัว Forza 300 นะครับ ใส่ตัวโดม 90 เซนติเมตรแล้วก็ใส่ grid เข้าไป แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว Forza 60 แล้วก็ใส่ตัว strip ใส่ grid เข้าไปให้เรียบร้อยให้แสงมันจำกัดอยู่เฉพาะที่ แล้วคราวนี้เวลาเราถ่าย Insert หรือว่า Pack Shot หรือว่าเป็น Unbox แบบมุม top ลงมาแบบนี้นะครับ แสงมันก็จะลงมาที่ตัวสินค้าของเราด้วยทำให้เราได้แสงที่ดีขึ้น เปิดรายละเอียดได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการมี softbox อยู่ด้านบนแบบนี้ ตอนที่ผมปิดไฟ ตัวบนมุม top เนี่ยแสงด้านหลังนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจากตอนที่เปิดเลย เพราะว่าผมใส่ตัว grid เข้าไป มันก็เลยบีบแสงอยู่แค่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ดูฉากหลังนะครับ เห็นไหมพอผมเปิดเนี่ย ตรงนี้ผมจะเปิดรายละเอียดขึ้นมา แต่ว่าฉากข้างหลังเนี่ย ก็ไม่มีแสงที่จะไปกระทบโดนเลย และนี่นะครับคือ Softbox Strip 140 x 30 เซนนะครับ ราคา 1,390 บาท สำหรับคนที่ทำ home studio แบบนี้เราต้องการแสงเฉพาะจุดจริงๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆเลย ใครสนใจดูคอนเทนต์อื่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook NanliteThailand by COB นะครับ จะมีพี่ๆช่างภาพมืออาชีพเนี่ยเขาทำคอนเทนต์ต่างๆ เกี่ยวกับไฟ Nanlite เกี่ยวกับ softbox ต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะแยะมากมายเลย เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วคลิปหน้าเราจะมีgadget เด็ดๆของ Nanlite ตัวไหนมาให้ดูกันอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ